สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาชาแนลโดยแม่นุชสะใภ้ไวกิ้งค่ะ กลับมาทักทายกันอีกแล้วจ้า แม่นุชก็ยังคงอยู่ในครัวคือเก่าเนาะ มื้อนี้มาพร้อมกับเมนูป่นปลาจ้า ป่นปลาจะป่นปลากินกับ หอมคักจ้ะ จะป่นปลากินกับอันนี้ละจ้ะ นี่นี่นี่ส้มผักส้มใบกระเทียมปลาเนาะ คั่นใส่กับกะหล่ำซัมเมอร์เนาะ มื้อนี้มื้อที่สามจ้ะ เปรี้ยวกำลังพอดี โอ้ย น้ำลายไหล มีอันส้มผักจั่งซี้ก็ต้องมีป่นปลา มื้อนี้แม่นุชก็เลยจะเฮ็ดเมนูป่นปลาเนาะจ้ะ มื้อที่สามนี่เปรี้ยวกำลังดี เดี๋ยวแม่นุชต้องเอาเข้าตู้เย็น เพราะว่าถ้าเอาไว้ข้างนอกเดี๋ยวเขาจะเปรี้ยวหลายกว่านี้ อืม กินแบบนี้ล่ะจ้ะ มันใช่เลย <laughs> กินยั่วๆเนาะ อันสำหรับสามีบ้านใดอันรับกินกระทงกระเทียมบ่ได้ก็เป็นตาหนักใจอยู่จ้ะ แต่ว่าบ้านนี้อัน ลูกกับสามีชินแล้วล่ะ อันมาม่าจะกินอิหยังเหม็นเหม็นลางเทื่อลูกก็ว่าแต่มันก็สิเฮ็ดจั่งใดได้ล่ะเนาะ เดี๋ยวใหญ่ให้ใหญ่ขึ้นจักหน่อยแล้วค่อยมากินนำกัน โอเคจ้ะ เดี๋ยวแม่นุชพาเฮ็ดป่นปลาเนาะจ้ะ บัดนี้ไปกันจ้ะ จ้า มาเบิ่งวัตถุดิบของเฮากันเลยว่ามีอิหยังแหน่เนาะจ้ะ ก็จะมีนี่ป่นปลาก็ต้องมีปลาเนื้อขาวจ้ะหนึ่งชิ้นเนาะ มีหอมแดงจ้าสองหัว หอมแดงฝรั่งอันสองหัวใหญ่ กระเทียมสี่ห้ากลีบ พริกแม่นุชก็ใส่ที่เหลือจักแม่นจักเม็ดบ่ได้นับตามความชอบเลยเนาะจ้ะ ตามความอันไผมักเผ็ดหลายก็ใส่หลายคือว่า ต้นหอมหนึ่งต้น ผักชีหนึ่งต้นจ้ะ น้ำปลา น้ำปลาร้าเนาะจ้ะ อันนี้กระทะแม่นุชก็จะคั่วพริกหอมกระเทียมเนาะจ้ะ แล้วก็จะต้มนี่จะต้มน้ำปลาร้าเดี๋ยวใส่น้ำปลาร้าลงไปหนึ่งทัพพีแล้วก็จะต้มปลาเนาะจ้ะ ก็จะคั่วพริกกระเทียมแค่นี้จ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันจ้า จ้ะ เดี๋ยวแม่นุชก็จะใส่น้ำปลาร้าลงไป ใส่ลงไปหนึ่งทัพพีจ้ะ เดี๋ยวก็จะเอาปลาลงไปต้มเนาะ ถ้าเกิดว่าอัน ตอนเอาไปตำแล้วเอาไปคนกับอัน ป่นปลา น้ำพริกปลาร้าแล้วค่อยชิม ถ้าบ่นัวก็ค่อยเติมน้ำปลาเติมปลาร้าไปอีกก็ได้เนาะจ้ะ แม่นุชก็จะใส่พริกลงไปคั่ว คั่วพริกจักแป๊บหนึ่ง หอมเข้าสุกยาก คั่วพริกก็เอากับพริกกระเทียมลงไปก่อน คั่ว ถ้าบ้านเฮาก็ง่ายๆเนาะจะเอาไปย่างกับเตาถ่านแฮ่งจะแซ่บ เดี๋ยวแม่นุชก็จะทาให้น้ำเดือดแล้วก็เดี๋ยวเอาปลา ลงไปต้มเนาะจ้ะ คั่วพริกที่นี่ เตาดับ น้ำเดือดแม่นุชก็ใส่ปลาลงไปละจ้ะกระทาให้เนื้อปลาสุก โอ้ย โอ้ยตายแล้วพริกอันแตกแม่นุชก็ขั่วพริกจ้ะ ขั่วพริกแตกปอแปะปอแปะ เอาหอมลงไปขั่วจ้ะมัน ป่นปลาหรือว่าน้ำพริกปลาร้าเนาะจ้ะ <coughs> ฉุนดีขนาดจ้ะ ขั่วไปให้สุกพุ่นละจ้ะ เปิดแห้งๆนี่ตนลูก ฉุนมักพริก มักพริกระเบิดจ้ะเวลาขั่วระวังมักพริกระเบิด จะเอาไปเข้าเตาอบกะเกรงใจเพิ่นเพิ่นอบเฟรนช์ฟราย <coughs> พ่อลูก อบเฟรนช์ฟรายเดี๋ยวจะได้กินอัน เฟรนช์ฟรายอันมีกลิ่นหมักพริก แม่นุชก็เลยขั่วเอา มีส้มผักก็ต้องมีป่นปลาเนาะหรือว่าน้ำพริกปลาร้าจ้ะ คั่วไปจ้าจะสุกแล้ว ปลากำลังเดือด สุกแล้วล่ะจ้ะ ขั่วใหม่ไปเดี๋ยวก็จะขม ออกไปไปลูกไปมันเหม็นไป มันไอนั่นมันเหม็นได้นั่น แล้วล่ะจ้ะ โอ้ย แสบคอจ้ะ เดี๋ยวแม่นุชก็จะเอาพริกหอมกระเทียมที่ขั่วแล้วไปตำเนาะจ้ะ นี่จ้ะปลาสุกแล้ว แม่นุชตำอันตำหอมกระเทียม พริกที่คั่วเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเดี๋ยวแม่นุชก็ใส่ ปลาที่เราต้มไว้กับน้ำปลาร้า ปลาต้มไว้กับน้ำปลาแดกลงไป เฮ็ดถ้วยน้อยๆก็พอจ้ะ ปลาตอนเดียวเดี๋ยวแม่นุชลงไป ตำปลา เรียบร้อยแล้วจ้ะนี่แม่นุชตำเอาปลาลงไปตำกับพริกกระเทียมหอมที่คั่ว ตักน้ำปลาร้าลงไป น้ำปลาร้าที่ต้มปลานะจ๊ะ หนึ่งทัพพี สอง สาม ใส่ไปสี่ทัพพี ใส่หลายไปน้ำ ใส่น้ำปลาร้าไปอีกทัพพีหนึ่งจ้ะ น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าต้ม โอ้ย น้ำปลากับเขย่า ใส่น้ำปลาไปเครื่องทัพพี บ่นัวปานใด น้ำปลาแดก หนึ่งทัพพี นี่ล่ะบัดนี้แซ่บนัวล่ะบัดนี้ ปรุงแบบตามใจชอบเลยเด้อจ้ะ เผ็ดจัดขนาด บีบมะนาวลงจักหน่อยจ้ะ มะนาว แล้วแต่เด้อจ้ะ แต่ว่าอันถ้าเป็นน้ำพริกปลาร้าแบบอิสานบ้านเฮาอีหลีก็บ่ต้องใส่มะนะ มะนาว อืม กินกับส้มผักคือสิคักจ้ะ ต้นหอมผักชีที่หั่นไว้จ้ะ ใส่ลงไปเบิดเลย นี่ เรียบร้อย ป่นปลาหรือว่าน้ำพริกปลาร้าจ้ะ นี่ เดี๋ยวแม่นุชก็จะต้มผัก ลวกผักกินบัดนี้ ลวกผักกินกับป่น ก็มีผักดอง กินคนเดียวอีกแล้วจ้ามื้อนี้ นี่จ้า เรียบร้อยแล้ว ป่นปลาหรือว่าน้ำพริกปลาร้าเนาะจ้านี่ กินกับส้มผักใบกระเทียมป่าจ้าที่แม่นุชคั้นไว้มื้อนั้น มื้อนี้มื้อที่สามกำลังส้มพอดีจ้ะ กินกับป่นปลาเข้ากันดีคัก น้ำพริกปลาร้าเนาะจ้ะ กินกับนี่บรอกโคลีต้มจ้า ผักกาดขาวต้ม ต้นหอม ผักข้าวตอง แล้วก็ผักกาดสดเนาะจ้ะ ประมาณนี้ล่ะนี่ น่ากินบ่ น่ากินบ่ จ้า นี่ เรียบร้อยแล้ว น้ำพริกปลาร้าหรือว่าป่นปลาเนาะจ้ะ เพราะมีส้มผักแล้วก็ยากก็ยังว่าต้องกินกับป่นนี่ ผักเน้นๆผักเน้นๆจ้ะมื้อนี้เสียดายแม่นุชบ่มีข้าวเหนียวจ้ะแม่นุชจะกินกับข้าวสวยเนาะ นี่ ป่นปลาหรือว่าน้ำพริกปลาร้าเนาะจ้ะเผ็ดๆเลยหมักพริกที่เหลือแม่นุชอัน เอาใส่เทื่อเดียวเลยแหมจ้ะ ส้มผักของเฮาส้มผักแบบอีสานมื้อนี้มื้อที่สามรสชาติแบบกำลังดีเลยจ้ะกำลังแบบส้มกำลังพอดีเปรี้ยวๆกรอบๆอืมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเข้ากันดีกับป่นปลาเลยล่ะจ้ะนี่ที่สุดละเมนูนี่อืมกินกะ <laughs> กินกะยั่วๆจ้ะยั่วๆเนาะส้มผักที่แม่นุชคั้นมื้อนั่นน่ะล่ะที่เฮ็ดคลิปให้เบิ่งนั่นเนาะจ้ะโอเคจ้าสำหรับมื้อนี้กะแม่นุชก็จะล่ำลาไปพร้อมกับป่นปลากับส้มผักนี่ล่ะจ้ะเนาะแม่นุชก็ฝากไว้เลยกันแล้วกันสำหรับช่องคุณแม่ขาชาแนลนะคะเขามาแนะนำติชมเป็นกำลังใจให้แม่นุชได้เด้อจ้ะก่อนจากไปก็คือเก่านั่นล่ะจ้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ค่ะมื้อนี้แม่นุชไปละจ้าบายค่ะบาย